อืมพี่น้องปลาปลาหยังคะเนี่ย
ปลากระสูบ
ปลาปลากระสูบจ้ะพี่น้องจ้า โอ้
ปลากด ข้างล่างกล้องปลดปลดปลาก่อนเลย
อ่าพี่น้อง
เฮียปลดเอาปลาก่อน
ปลาตองนะจ๊ะแต่ปลาตองโอ้โหปลา
เอาเลยเอากิ่งใส่เหือก่อนก็ได้
อืมค่ะเดี๋ยวได้เด้อเด้อไปอยู่แล้วบัดนี้
เออไปอีกอันนึง กินขาอยู่นี่ ปลดสุกี้มัก กำดีๆเด้อกำดีๆเด้อ
ปลาใหญ่บ่มี
โอ้พี่น้อง
ปลาน้อย บ่เบิ่ง
จ้าปลาจ้ะมันเนี่ยเล็กพาพี่พาน้องมาหาปลา ไปปีกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ปลาพี่น้องปลากดก็ได้จ้ะโอ้ ปลาปลากดหยังคะเนี่ย
ปลากดเหลือง
ปลากดทางเหลืองหรือตัวเหลือง
ปลากดเหลือง
ปลากดเหลืองจ้ะพี่น้องต่อไปกะสิกลายเป็นปลากดหมอค่ะ
เอ็น
อืม
ปลาสูตร
เป็นไดเสียปอมอุกใจบ่คะปลาลายค่ะขี้ขานโพดบัดนี้
ขานหดโพด เอาเหือไปเลย
เกือบไปแล้วค่ะพี่น้อง
พี่ นี่แน่
ไล่ไป
ไปมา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 
อืม อันนี้ แม่ป้ามาจากเพิ่นสิเฮ็ดลาบปลาตองสู่กินจ้ะพี่น้องจ้า กำลังตำอยู่โปกโปกโปก ลาบปลาตองนี่มีสูตรอยู่บ่คะเนี่ย
มีอยู่
มีอยู่จ้ะ กับเครื่องเครื่องของเพิ่นก็สิมี น้ำต้มเนาะจ้ะ
น้ำต้มเปล่า
น้ำต้มซื่อๆบ่ได้ใส่
ๆต้มปลาซื่อๆบ่ได้ใส่หยังแล้วก็ น้ำปลาแดก
น้ำปลาร้าปลาแดกข้าวเนี่ยจ้ะ
ปลาแดกลวก
แล้วก็
ผักหอม
หอม
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว บักพริกป่น
ป่นอันกระปุกหยังเนาะค่ะคือใหญ่
อันนี้ อันนี้นั่นผงนัว
โอ้ผงวิเศษค่ะตกใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
จ้ะ
เอาก็ขูดเอาแต่เนื้อมันปลาตอง ขูดเอาแต่เนื้อมันแล้วก็สับให้ละเอียดแล้วก็มาโขลก ใส่บักพริกใส่ข้าวคั่ว โขลกให้ละเอียดเพราะมัน ละเอียดจะได้ที่แล้วเราก็ เติมน้ำต้ม อุ่นๆจักหน่อย
จ้าเด้อจ้า
ลง แล้วก็น้ำปลาแดกลงปลาแดกลวกเนี่ย แล้วก็ค่อยโขลก ผสมเสื้อละน้อย สันมันสิบ่อันนั้น สิบ่เหลวมันสิบ่ขึ้นน้ำ เราก็โขลกตำง่าย ปลาตองก็ขูดเอาแต่เนื้อมัน เอามาโขลกให้มันนิ่มๆให้มันละเอียด ก้างมันก็ละเอียดไปเลยในโต ตอนเราเอาน้ำใส่
เพื่อเพื่อสิได้กินลาบปลาตองนี่กำ
ครึ่งมื้อ
กำแขนจนขึ้นแม่นบ่คะ
หา <laughs> ครึ่งมื้อ เพื่อสิได้กินน่ะ
พี่น้องคะ
คันไปซื้อตลาดอย่าตีแพงเด้อ ซื้อกินโลดเพื่อสิได้กิน
เอาแบบใดคะมื้อนี้เอาแบบเหนียวอวดตัวบ่คะ
เอา เออ เอาโอตัวพอดี
เอาอวดตัว
บ่ต้องเอาเหลวหลาย เห็นบ่มันสิเข้าเป็นเนื้อเดียวกันล่ะ เดี๋ยวก็เติมใหม่อีก
จ้า โอ้แม่ป้าเนาะค่ะสูตรแม่ป้าเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดลาบปลาตองสู่กินจ้ะหลังจากที่ว่าเราไปกวดปลาได้ปลาตองมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าห้าชั่วโมงผ่านไปไวคือขี้ตั๋วค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อสิได้กิน
<laughs> จนเกลเต็มครกจากก้นครกขึ้นมา
เพื่อสิได้กินลาบปลาตองพี่น้องเปลี่ยนกันคนอยู่สามเทื่อสี่เทื่อค่ะ
จากก้นครกจนเต็มครก
เออ จาก
ขัน
จากก้นครกค่ะพี่น้องคนไปคนมาใส่น้ำต้มเที่ยวใส่น้ำต้มใส่ไปใส่มาค่ะพี่น้อง
ขันสุดท้ายอะ จนเบิดสองถ้วยใหญ่ๆอะ
จ้าอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้องคะใส่ต้นหอมแล้วค่ะแล้วก็คนอีกจักหน่อยก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะโอ้ยคันแม่ป้าบ่เฮ็ดให้กินนี่บ่ได้กินเด้อจ้าเมนูนี้นอกจากว่าซื้อเพิ่นกินเนาะค่ะอืม
มันมีอุปกรณ์ซื่อๆดอก
อืมพี่น้องคะลาบปลาตองเนาะจ้ะพี่น้อง
กัดแขวกัดข้างจนแขวสิหล่น
<laughs> ค่ะ อันผู้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะ
แล้ว
จ้าแล้วแล้วเนาะค่ะจ้าเดี๋ยวปะเดี๋ยวเล็กสิพาเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาพ้อกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดคือเก่านะคะมื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องมากินจ้ะพี่น้องจ้าลาบปลาตองนะจ๊ะพี่น้องอันไปอันกวดมองมาได้จ้ะพี่น้องจ้าลาบปลาตองนะคะจ้าพี่น้องคะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าเนาะค่ะมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันกับเล็กค่ะพี่น้องคะหืมลาบปลาตองค่ะแม่ป้าตำจนว่ากามแขนขึ้นค่ะพี่น้องคะโอ้มาเด้อจ้ะแซ่บๆกับเล็ก ได้ ยอดอัน ยอดมะกอกพร้อมจ้ะพี่น้องจ้า อืม แซ่บพี่น้องหอมค่ะ ลมวอยวีวีจ้ะพี่น้องจ้าอยู่ อยู่หัวนาเนาะค่ะ อืม อืม อืมแซ่บคักค่ะพี่น้อง คันแม่ป้าบ่เฮ็ดให้กินก็บ่ได้กินเด้อจ้ะเมนูนี้ อื้อหือ ได้เนื้อแห้งพร้อมจ้ะพี่น้องจ้า อืม เด้อจ้ะแซ่บๆกับเล็กเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม มื้อนี้ได้มาเฝ้านาจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอาน้ำเข้าค่ะพี่น้องค่ะ เอาน้ำเข้าทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้อง มาไว้บัดนี้ก็สิเริ่มไถแล้วค่ะ อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วเนาะจ้ะเมนูนี้ อืม แม่ป่าเราเฮ็ดเหนียวเอิดตัวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มวอยวีวีจ้ะพี่น้องมาเนี่ย คุ้มค่าอยู่จ้ะพี่น้องจ้า <coughs> คุ้มค่ากับเอ่อไปกวดเนาะค่ะตากแดดร้อนก็ร้อนค่ะพี่น้องค่ะพากันไปกวดปลาคุ้มค่าอยู่พี่น้อง อืม แซ่บค่ะ มะละน้อยในสวนค่ะพี่น้อง อืม ที่แรกเรียกว่าแตงค่ะ มะละ อันนี้เล็กเอามาขัวเอาด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ยอดมะกอกงามๆพี่น้องจ้า อยู่ในริมสระนะคะ ปลาตัวจ้ะพี่น้องจ้าอัน หลาปลาตองนะคะเหนียวเหนียวขุ่นๆอวดตัวค่ะพี่น้องแสบแท้แสบว่าหมดค่ะพี่น้องค่ะอืม ค่ะอ่าเล็กต้องกอบกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอ่าผู้ที่เขามาติดตามเล็กเนาะค่ะทั้งใหม่และเก่าค่ะพี่น้องค่ะที่ให้กำลังใจเล็กเล็กต้องกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะแนวใดก็อย่าพึ่งถิ่มพึ่งปะส่องน้อยๆเด้อจ้ะเล็กซ่าส์พาจ๊วด แนวใดก็ฝากพี่ฝากน้องในเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สวัสดีจ้า